มากันที่คู่รักคู่นี้ที่ต้องบอกว่าไม่ใช่คู่รักปัจจุบัน
ครับ
แต่เป็นเรื่องของอดีตคู่รัก
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่รู้ว่ามือลั่นหรืออะไร
ครับ
ทางซงซงซึงฮอนเนี่ยมีการไปกดไลค์
อืม
หลิวอี้เฟย
นั่น
แฟนๆก็เลยตื่นเต้นว่าเอ๊ยยังไง return หรือเปล่าเอาไปถามกันค่ะว่ามือลั่นหรือเปล่าจ๊ะ เป็นบ่อยแหละซองซองถ่ายๆแล้วเออมันก็เด้งไปสองทีก็เลยกดหัวใจไปเลยนะคะ
เออ
กลายเป็นประเด็นให้สาวกแฟนผลงานได้สนใจกันไม่น้อยเลยนะคะเมื่ออยู่ๆแล้วเนี่ยซงซึงฮอนเองพระเอกเจ้าเกาหลีเจ้าของสมญาพี่ชายแห่งซีรีส์รักนี้ชั่วนิรันดร์หรือว่า Autumn in my heart ค่ะล่าสุดเนี่ย ไปกดไลค์โพสต์หนึ่งทางบล็อกของเว่ยป๋อของหลิวอี้เฟยนางเอกจีนโกฮอลลีวูดหนังมู่หลานเวอร์ชั่นคนแสดงซึ่งเคยคบหากันมาก่อนหน้านี้ งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆกลับมามีลุ้นว่าคู่รักพระนางข้ามชาติคู่นี้เนี่ยอาจจะมีลุ้น return รักกันหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางต้นสังกัดของฝ่ายชายก็มีการแถลงความชัดเจนนะคะบอกว่าการกดไลค์ดังกล่าวเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดของทีมงานรายหนึ่งขีดเส้นใต้ทีมงานรายหนึ่ง
อืม
ระหว่างกำลังอัปโหลดภาพโปสเตอร์ผลงานใหม่ของซงซึงฮอนเพื่อทำการโปรโมทแล้วก็บังเอิญที่โพสต์ดังกล่าวของหลิวอี้เฟยก็โผล่ขึ้นมาเป็นโพสต์แนะนำบนหน้าฟีดพอดีจึงเผลอกดไลค์ไปโดยไม่รู้ตัวนะคะดังนั้นเนี่ยข่าวเรื่องที่ซงซึงฮอนกับหลิวอี้เฟยลมหวนกลับมา in love อีกครั้งนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ
สำหรับหลิวเอเฟยวัย สามสิบสอง ปีกับซงซึงฮอนวัย สี่สิบสาม ปีครับ เขาได้พบรักกันในการร่วมงานหนังโรแมนติกนะครับสัญชาติจีนเกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า The Third Way of Love ในปี สองพันสิบห้า ครับ ก่อนจะเปิดตัวคบหากันในปีนั้นครับ โดยระหว่างนั้นก็มีข่าวถึงว่าแบบว่าจะมีแผนลั่นระฆังวิวาห์และครอบครัวสองฝ่ายเนี่ยก็ยอมรับเรียบร้อยนะครับ แต่ความรักไร้พรมแดนครับก็จบลงในอีก สาม ปีต่อมานั่นก็คือปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับ
ทีมงานนั้นนะคะก็เลยบอกว่าก็มือพี่ลั่นไปเองเออ
<laughs> บางทีแบบเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆแบบไม่ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยมันก็แบบแป๊บๆไปโดนอะไรกดไลค์บ่อยเหมือนกันนะครับผม
เออ ใช่ไหมเราก็เป็นบ่อยใช่ไหมล่ะเราไถๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบมีการโปรโมทอะไรแบบนี้ด้วยอืม
อืม ถูกต้องนะครับ